ทางไหนวะ ทางนี้บ่
ใครอยากได้ห้าสิบบาทมาทางนี้ อ่า ใครอยากได้ห้าสิบบาทมาสตาร์ทรถให้หน่อยครับ เอาลูกน้องแต่ละคนคาเกียร์หรือเปล่า พยาดวงอ่า เอา เอาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่มีใครทำได้นะครับว้า พร้อมจ่ายเลยนะห้าสิบบาทเนี่ย หาตังก่อนหาตังก่อน
มันได้ไง
อ้าวให้เลยห้าสิบบาท มาตองมา เออ โอ้ เอาตองมาลองหน่อยเผื่อได้ว่าได้ค่าน้ำมันห้าสิบบาทแล้วเนี่ยพี่ดันมา มาเลยมาเลยพี่ดวงยอมแพ้แล้วบ่ อ้าวตองตองจะได้หรือเปล่า ห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าผมจะพา เด็กๆพาหมาไปเที่ยวไม่มีคนสตาร์ทรถให้
ไข่ต้มนำเงิน
ว้าว
ไปกลาง
เฮ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยทรงคือนั่นแหละ <laughs> ยาวไปจับยาวไป โอ้ย
ก่อนที่มันไอเนี้ยมันแหลมมาออก
ห้าสิบบาทได้ได้ได้โอ้ได้โบกบักสองซาวได้ขวดน้อยหนึ่งเลยนะนี่ต้อง <laughs> ได้เกือบขวดน้อยเลยนะ อ๋อ เอ้ยพันอีกพันอีกรอบนึง พันอีกรอบนึงเอาตีนยันตรงนี้ไว้เอาตีนยันตรงนี้ไว้เออบอกเทคนิคตัวนั้นเนี่ย อ่าโอเค เอาเอาให้มันเด้งกลับหลังก่อนค่อยดึง ยังเอามา เอ้ยเอ้ยเอาเอา เฮ้ย ได้หรือเปล่าเอาสตาร์ทได้ดูอยู่ประมาณเนี่ย พร้อมแล้วดึงเลย <laughs> อ่ายังไม่มีใครได้นะครับเอาเราเจอพี่ใหญ่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท แต่ เดี๋ยวน้ำมันไปไกลเนี่ย อืมห้าสิบบาทก็ได้สักลิตรกว่า <laughs> โอ้ย ไม่มีใครเอาได้เลย โอ้ อ่ะเดี๋ยวมาจับกล้องให้หน่อย ต้องให้ถึงมือลูกพี่ตลอด <laughs> โอ้เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู
มือบังกล้อง
ดูเทคนิคไว้
อืม
อ่า มันมีแค่เทคนิคเฉยๆ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อ่ามันจะดีดนะหนักขึ้นว่า โอ้ได้นะ
เลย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 
เดี๋ยวนะดี ว่าลูกพี่ยังพลาดว่ะ
เลย
ไม่เจ็บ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 
เออมันติดผม ใครเอาทางนี้วะ
ขึ้นมาทำไม
ใครใครดึงคนแรกล่ะ
เฮ้ยเผื่อพรุ่งนี้ได้นะเนี่ย
เอาเอาหาไม่เจอสักที ไปจับอีปมเดิมนะเห็นไหมน่ะโอ้ย
โอ้อะไรวะ อ่า
นี่ก็วางมานี่เหรอ
อ่า พรุ่งนี้เอาใหม่เผื่อได้เพราะว่าทางนี้มันติดปม
ทำไงตกเหรอ
แหมให้กำลังใจลูกน้อง รอบก่อน
สองรอบไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าที่
สาม
อ่ะ
เออ
อ่าได้ครับ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เผื่อได้ห้าสิบบาท <laughs>